ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ช่วงกักตัว โควิดครับ เราก็หาอะไรทำกันครับ ที่เห็นตรงหน้านี่ก็เป็นแบตลิเธียมฟอสเฟตนะครับ 12 โวลต์นะครับ ก็มาดูกันครับแต่ละตัวทำหน้าที่อะไรบ้าง ตัวนี้คือ busbar ครับ เอาไว้ ต่อระหว่างแบตต่อแบต เนี่ยครับ busbar ตัวนี้คือ นี่ครับ Active Balance ครับ มีหน้าที่ balance แบตแต่ละลูกให้เท่ากันครับ อันนี้คือลูกเต๋าเอาไว้ต่อสายไฟ ส่วนตัวนี้ เป็น BMS ครับ 12 โวลต์ 100 แอมป์ครับ เข้า 100 แอมป์แล้วก็ออก 50 แอมป์ครับ ก็มาดูการต่อเลยครับ แต่ก่อนอื่นเราวัด โวลต์ก่อน ว่า ทุกก้อน เท่ากันไหม ดูนะครับท่านผู้ชม นี่ เราเอาออกก่อน นี่ครับ นะครับ เห็นไหมครับ 3.2 ก็ดูอันนี้นะครับ นี่ก็ 3.3 ห่างกันไม่มากครับ นี่ก็ 3.3 นี่ก็ 3.25 นิดหน่อยครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันต่อกันครับ คือผมจะเขียน mark ไว้แล้วนะครับ B1 B ลบ B1 B2 B3 B4 อันนี้ก็จะเป็นขั้วลบขั้วบวก นี่ขั้วลบนี่ขั้วบวก นี่ขั้วลบนี่ขั้วบวก นี่ขั้วลบนี่ขั้วบวกก็จะออกขั้วบวกนะครับ busbar ตัวแรกก็จะอยู่นี่ครับ ตัวที่สองก็ตรงนี้ครับ ตัวที่สามก็ตรงนี้ครับ การต่อครับเดี๋ยวเรามาต่อ Active Balance ก่อน Active Balance ตัวเส้นดำนี่คือ B ลบครับ แล้วก็จะต่อ B ลบตัวนี้ B ลบครับ ก็ไล่ไปครับ ตั้งแต่ B ลบแล้วก็มาสีเขียว สีเขียวนี่ก็จะเป็น B1 อยู่ตรงนี้ครับ แต่เขาจะมีบอกเห็นไหมครับท่านผู้ชม ข้างในนะครับ เป็น B ลบ B1 B2 B3 B4 อันนี้คือ4เซลล์ครับ ก็จะมีแค่4แค่ B4 ครับ เราก็ไล่ไปเลยครับ นี่ก็ B1 B1 แล้วก็ไว้ตรงนี้ก็ได้ B1 แล้วเดี๋ยวเราก็ อันนี้เป็นสายของ Active Balance นี่ครับผมก็เขียนไว้หมดละ นี่ผมก็เขียนไว้แล้ว B ลบ ถ้าเรานับมาจากเส้นริม ริมคือลบสีดำนะครับนี่คือ B ลบ ไล่ต่อมาเส้นที่2ของสีดำต่อจากสีดำก็เป็น B1 เส้นที่3เส้นที่3ก็เป็น B2 ครับ เส้นที่4ก็เป็น B3 ครับ เส้นที่5ก็เป็น B4 ครับB1 ครับแล้วก็ใส่พร้อมอันนี้เลย ตัว B ลบนี่ก็เราก็ต้องต่อขั้วนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ต่อพร้อมกันเลยครับ B ลบ B ลบ ตกลง3อันเลยครับแล้วก็ใส่ B ลบ ใส่แหวนอะไรให้เรียบร้อยครับ ขันก็พอตึงๆมือครับ เดี๋ยวตัว BMS นี่ มันใช้โหลดไม่เยอะแต่เราก็จะแปะไว้ข้างแบตแล้วกันครับ แล้วก็แปะมาแล้ว แล้วก็ใช้เทปสองหน้าแปะเอาครับ เพราะที่บ้านผมใช้ แผงแค่4แผงครับมัน รับโหลดไม่เยอะก็เลย แปะไว้ข้างแบตเลยครับ EMS นี่ครับ B1 เราก็มาไล่หาสาย B1 ยังไม่ต้องขันแน่นครับเดี๋ยวเราต้อง ต่อ B1 ต่อไปก็ B2 ครับ B2 ของ BMS ก็ นี่ครับเส้นที่ 3ก็มาอันนี้ก็ของ Active Balance ก็ B2 นี่ครับ B2 ต่อไปก็ B3 ครับ นี่นะครับแล้วก็ B3 ครับของ Active Balance อันนี้ก็ของ BMS B3 ก็เข้าเส้นนะเส้น ขั้วนี้ครับ B3 เราเขียนไว้ละ ตรงนี้เราก็ต่อ นี่คือเหลืออันสุดท้ายครับ B4 ของ Active Balance นี่ครับ B4 กับ BMS BMS นี่ครับ B4 ครับนี่ครับ Active Balance ก็ B4 เราก็ต่อขั้วสุดท้าย ซึ่งเป็นขั้วบวก เดี๋ยวเราก็มาเก็บสายครับ เดี๋ยว Active Balance นี่ผมจะแปะไว้ด้านหน้านี่ ก็เดี๋ยวเราแกะออกก่อน เสื่อม ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็น แบตลิเธียมฟอสเฟตครับ เนี่ยแล้วก็แปะไว้ด้านข้างครับของผมแปะไว้ด้านนี้ ก็เดี๋ยวเรามาไล่ เก็บสาย BMS นี่เราจะไว้ข้างหลัง ไว้ด้านหลังครับ ก็จะสะดวก สีดำแล้วก็ดึงไว้ข้างหลัง
ไปนั่นได้ไหม
ก็เดี๋ยวเรามาไล่เก็บสายอีกทีครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก็รอดูกันไป ก็เนี่ยครับ เราเอามา ต่อพ่วงกับ charger แล้วครับตอนนี้ก็แบตก็ เต็ม 99 ครับ ก็ ไฟที่วิ่งเข้ามาก็ 14 โวลต์ก็ 7.5 แอมป์ตอนนี้ก็เวลาบ่าย 3นี่ก็เราก็ต่อลงมานี่ครับ นี่ครับอันนี้ขั้วบวก นี่ขั้วลบ ก็ไม่ร้อนครับก็ทำงานปกติ ก็แล้วก็ ขึ้นมาตรง อินเวอร์เตอร์ครับอินเวอร์เตอร์นี่ก็ต่อไฟ ของดวงนี้ครับ แล้วก็ <coughs> วิ่งไปด้านหลังครับไปตู้ปลา แล้วก็ไฟส่องสว่างในบ้าน
Don't want to mislead, this is all you need. Be your everything, yeah, I'll be your everything. Still too soon to feel, please just say it's real. More than just a thrill, not just in it for the thrill.